เราพามาดูวิธีการสลับยางนะครับ ให้ฐานยางเนี่ยมันแคบลงนะครับ ตัวนี้มีช่องว่าง เราจะให้มันแคบลงกว่านี้ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ น้องเขาก็ใช้แม่แรง 2 ตัวนะครับ ช่วยกันโยกเพื่อให้ล้อทั้งสองข้างเนี่ยลอยนะครับ แล้วก็น็อต8ตัวนี้นะครับ น้องก็ใช้ทักษะที่มีนะครับ ในการที่จะเอาตัวน็อตออกนะครับ ก็ทำงานค่อนข้างไวแล้วก็มีประสบการณ์นะครับ แล้วก็ย้ายล้อฝั่งทางด้านขวาเนี่ยไปวางไว้ที่ด้านซ้ายก่อน แล้วก็ถอดน็อตอีก 8 ตัวด้านซ้ายออกครับ ตัวนี้นะฮะไขออกทั้ง 8 ตัวเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใช้มือไขน็อตออกนะครับ แล้วก็ทำการยกตัวนี้ออกโดยที่มีจระเข้นะครับ ตัวแม่แรงตัวนี้นะครับ ประคองไว้อีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่อยๆโยกออกใช้งัดออกแบบนี้ครับ พอออกมาเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ ก็จะสลับยางนะครับ จะเห็นได้ว่าหันด้านที่เป็นรอยสีดำๆตรงกลางนะครับ ออกมาก็คือบริเวณด้านขวานะครับ ด้านขวาที่อยู่ฝั่งนู้นนะครับ เพื่อสลับออกมาด้านนอกให้ฐานล้อมันแคบนะครับ อันนี้ก็งัดเข้าไปนะครับ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บน้องก็ใส่น็อตครับ ค่อยๆ ขยับตามทักษะของเขาเลยครับ แล้วก็อัดน็อตเข้าไปก็เป็นอันเสร็จครับ ตัวนี้ก็ฐานล้อก็แคบลงอีกนิดนึงครับ เอาไปใช้งานลองดูครับว่าสามารถใช้งานได้ไหมครับ ฝากกดแชร์กดติดตามครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไปครับ